เห็นไหมคะ เห็นแพะไหมลูก ไปดูตรงนู้นป่ะมารีเดินต่อป่ะ นี่ดูตรงนี้เห็นใกล้กว่าเร็วมาดูใกล้ๆ เร็วๆลูก โน้นมารีไปดูตรงโน้นเดินมาอีก มาแล้ว โอ้มีแพะสีขาวนอนอยู่ เห็นตัวนี้ไหมเห็นตัวนี้ไหม เห็นไหมมันนอนอยู่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แพะนอนอยู่ ฮะ แพะนอนอยู่ <laughs> มาเร็วมาดูเร็ว มาเร็ว มาทางนี้เดี๋ยวลูกทางนี้ อ๋อ bye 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 คุณตา มานี่เร็ว ดูทางนู้น เห็นไหมคะ นี่ไง นี่ไง มาดูใกล้ๆสิลูก เข้าไปดูใกล้ๆสิมาเลยเข้าไปอีก ฮะ เข้าไปอีกได้ลูก ฮาย สวัสดีค่ะแพะเหรอคะ สวัสดีค่ะ เขาทำอะไรกันอ่ะ เขาทำอะไรกันคะ นี่หมูอยู่ทางนี้ลูก หมูทางนี้ไปดูหมูทางนี้ หมูอยู่ทางนี้ค่ะ bye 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 แพะก่อน bye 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 แพะก่อน bye bye โน้นหมูอยู่ทางโน้นไปดูหมูกัน ดูไก่ด้วยมีไก่ไหมคะ ไก่ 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 สนุกอะสิฮะ สนุกไหม
ไก่
ไก่ไก่ไปดูไก่
ไก่
หมูก็อยู่ตรงนี้แหละลูกมา หมูอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไก่ไก่
หนูจะวิ่งไปไหนอะคะ
ไก่ ไก่ไก่
ไหน ไก่ทางไหนนี่ไก่อยู่ทางนี้ มาแล้ว นี่โทนมาทางนี้ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไก่ไหม ได้ยินเสียงไก่ไหม ไหนไปดูสิ นี่ไง เข้าไปดูสิคะ มาเร็วลูก เห็นไหมคะไก่ เห็นไหมคะ ไก่กินอาหาร ไก่กินอาหารอยู่ ไก่กินอาหารอยู่ เห็นไหมลูก
มู
หมู
มู
หมู เข้าไปดูสิ เข้าไปดูได้เนี่ย มาเร็ว
No, no, no.
หนอหมูนอน หมูนอน หมูนอน นกลูก หมูนอน หนูคุยกับหมูเหรอลูก ฮะ
ไก่เออ
ฮะ ไปดูไปดูไก่ ดูไก่
ไก่
เสียงไก่ร้องใช่ไหมไก่ร้องใช่ไหมคะ หืม ไก่หาอาหารกินอยู่ลูก หืม ดูไก่สีขาวมาแล้วไก่สีขาว ในนั้นก็มีในบ้านไก่อยู่ในบ้าน ไก่อยู่ในบ้าน เสร็จแล้วเหรอ ไม่ดูหมูแล้วเหรอ หมู ฮะ หมูไม่ดูเหรอคะ อ๋อ bye bye ไก่ bye bye แล้วหมูล่ะคะ หมูล่ะคะ ไปดูอะไรไปดูกระต่ายเหรอ ไปดูกระต่ายไหมกระต่ายอยู่ไหน ฮะ กระต่ายอยู่ไหน มีอะไรอีกไปดูกัน ไปดูกัน หาไปดูซิมีอะไรอีก โอ้บายหมูแล้วเรา อืมบายบายหมูแล้ว อือฮึ ไหนพาไปดูซิมีอะไรอีกนึกดูดิ เห็นแกะไหมคะ แกะ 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 Schaf อือแกะ Das sind die Schafe, Schatzi. อืมแกะแอะ ไหนเข้ามาดูมาดูตรงนี้เรา หืม แกะ อือหือ วันนี้อากาศดีมากเลยแดดออก สิบองศา ไม่ค่อยหนาวเนาะมะลิเนาะ เห็นไหมแกะวิ่งไปแล้ววิ่งไปหาเพื่อนแล้วแกะ แกะวิ่งไปหาเพื่อนมาแล้วฮะ แกะวิ่งไปหาเพื่อนแล้วค่ะ ไปหมดแล้ว ไหนไปดูกระต่ายสิลูก กระต่ายอยู่ไหน Wo sind die Hasen? กระต่ายอยู่ไหนคะ กระต่ายอยู่ไหนคะ มาลูกมา เห็นอะไรลูกนกเหรอ แม่ไม่เห็นอ่ะ ฮะ มาลิขา มาเร็ว ไปดูซิมีอะไรบ้าง มาลิกระต่ายอยู่ข้างบน ดูสิ ดูสิ กระต่ายอยู่ข้างบน ดูสิ มีไหม ในนี้ไม่มีอะไรอ่ะลูก ฮะ ไหนมาดูสิ ดูสิคะมาลิเห็นกระต่ายไหม ไหนดูข้างในนี้มีไหม มีไหม กระต่ายหายไปไหน มาลิต้องไปดูในห้อง มาลิดูในห้องสิ ไหนดูในห้องนี่ดูในนี้ มีไหม ดูในนี้มีไหม มีกระต่ายไหมคะ แม่ก็มองไม่เห็นอ่ะ มันมีแต่ไฟอ่ะลูก ไม่มีอะไรเลย กระต่ายไปไหน อุ้ยนู่น อยู่ข้างใต้นู่นตัวหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมสีดำเห็นไหมคะ มาลิอยู่ในนี้สีดำลูกในนี้ อยู่ในนี้สีดำตัวหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นอนอยู่ข้างใต้น่ะ ตัวหนึ่งสีดำเห็นไหมคะ กระต่ายนอนอยู่ อือฮึ มีเหรอลูก แม่มองไม่เห็น ข้างล่างมีแพะอีก แพะ แพะไปดูแพะไหมคะ แพะ มาแล้วลูก แพะ หืม แพะ อันนี้ดูแพะ ไปไหน ไปทางนี้ ไปดูวัว ไปทางนี้ลูก นั่นไงเห็นไหมวัวตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะหนูต้องเดินไปลูกมา มาดูแล้ววัววัวกินหญ้าอยู่แล้ว Schau mal, da ist nochmal eine Ziege. Da ist nochmal eine, eine Ziege. Hm, Ziege, ja. Mehr Ziege, ja. เนี่ยมีแพะอีกตัว ติ้งตอง ติ้งตอง เข้าไปใกล้ๆสิลูก นี่ไง Hast du die Ziege gesehen, Schatz? Die Ziege. Ziege. วัว วัว มาใกล้ๆเร็วๆมาใกล้ๆ Komm. จัสมินดูวัวตัวเบ้อเร่อเลยเร็วๆมาทางนี้มาทางนี้เฮีย วัวตัวเบ้อเร่อเลย Die Kuh. Das ist die Kuh. วัวกินหญ้าอยู่ลูก อืม Die Kuh frisst Gras. วัวกินหญ้า Die Kuh.
He's so big too.
เห็นไหมคะ วัว วัว บ๊ายบายวัวเรา บ๊ายบาย เดินต่อแล้วลูกไป ไปไปทางนู้นไปทางนู้น มาเร็วมาลิ มาเร็ว วัว มาลิมาเร็ว นู่นไงตรงนู้นก็มีวัวอีกเห็นไหมคะข้างหน้ามีวัวอีก ฮะ วัว วัว เร็ว ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นลูกฮะ นู่นวัวอยู่นู่น อือฮึ แพะมีแพะอีก วัว หนูไปไม่ได้หรอกมันเป็นมันมีกรงกั้นอยู่ ฮะ Du kannst da nicht rein.
มาดูใกล้ๆนี่มา มาเร็ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม นี่ไงตรงนี้มี ตรงนี้หนูมองเห็น หนูมองเห็น หนูมองเห็น เห็นไหมคะ ฮะ วัวสามตัวตัวเบลเลอร์เลย ฮะ เห็นไหมวัวสามตัวตัวเบลเลอร์เลย มานี่เห็นแพะอีกไหม เนี่ย ฮะนี่นอนกันเต็มเลยเห็นไหมคะ แพะนอนกันเต็มเลย ฮะ แพะนอนเต็มเลย ไม่เขย่านะลูกนะ ฮะแพะนอนอยู่เห็นไหมคะ แพะนอนอยู่ หมดแล้ว เดี๋ยวไปสนามเด็กเล่นต่อ Spielplatz Spielplatz สวัสดีค่ะกล้องหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ bye bye ด้วย bye bye นี่ bye bye กล้องลูก bye bye กล้อง bye bye กล้อง bye bye จุ๊บด้วย อ้าว